ข่าวแรกวันนี้จะชวนเมาส์นี่เลยครับเขยบ้านไร่ สะใภ้ไฮโซครับคุณผู้ชมวันนี้นะฮะคืนนี้บอกเลยว่าสนุกแน่นอนนะฮะเพราะว่าพระเอกของเราครับผมคุณเข้มหัสวีร์เนี่ยเขา
อืม
comeback แล้วนะฮะกลับมาที่นี่เลยฮะอาณาจักรเกษตรโสภานะฮะ
ค่ะ เออ
ซึ่งเป็นบริษัทของมุกดาในเรื่อง
ใช่
อันนี้เนี่ยคือเขามาป่วนเอ้ยเข้ามาทำงานนะเข้ามาทำงาน
นิวนิวจะใช้คำว่าป่วนไม่ได้คือผู้ชายหล่อส่วนใหญ่ก็จะมาพร้อมกับเสน่ห์
เอาทำไมล่ะจ๊ะ อุ้ย
พอเวลาเรามีเสน่ห์เนี่ยไปที่ไหนมันก็จะต้องเกิดเรื่องเป็นปกติ
อ่า
การเกิดเรื่องไม่ใช่การป่วน แต่เขาเรียกว่าแค่ไปทำปฏิกิริยาบางอย่างกับใจของผู้หญิงบางคนเฉยๆ
โอ้โหเรานี่ลึกซึ้งมากเลยนะเนี่ย
เอ้ยลึกซึ้งผู้หญิงคนนั้นที่หมายถึงก็คือน้อง
ลิเบียณัฐรินทร์นั่นเองนะฮะ
ลิเบียใช่ที่มาในบทบาทของน้ำหนึ่งนั่นเองนะคะ ก็ดูสิขนาดมีสามีแล้วนะยังขอมาเตาะบักนินอยู่เลยอ่ะ
เออ ไม่ได้เลยนะพี่เจี๊ยบถ้าเป็นเรื่องจริงมีคนมายุ่งกับพี่ปูไข่พี่ทำไง
ตบ
เดี๋ยวพวกนั้นตบใคร ตบผู้หญิงอุ๊ย
ตบนิวตบนิวในฐานะที่พูดเรื่องไม่จริงก่อน
อุ๊ย แรงมากพี่ตบใช่ไหมเดี๋ยวไปฟังมุกดาดีกว่าว่าถ้ามีคนมายุ่งกับเข้ม
<laughs> ตบ เออ
วงเล็บในละครนะครับมุกดาจะทำยังไงเอาไปฟังกันหน่อยฮะ
เออ จ้ะ ไปค่ะ
กำลังจะรักกันก็มีมารเข้ามานะครับ มารมีมารเข้ามา ก็มีเรื่องผู้หญิงเข้ามาหาป่านินอะไรเงี้ยเข้ามา
ก็สมแล้วที่ชื่อป๋า
มีเยอะมีเยอะ
ต้องไปติดตามในละครค่ะ ก็มันก็จะถึงจุดจุดหนึ่งที่ตัวโฉมก็เหนื่อยกับความรู้สึกหรือหรือสิ่งต่างๆ ที่เข้ามาก็ถึงเวลาที่ต้องคุยกับเขาจริง ๆ ค่ะยังไงฝากติดตามเขยบ้านไร่ สะใภ้ไฮโซด้วยค่ะ
โห
โอ
มุกดาอย่าเพิ่งเหนื่อยสิ
้
ก็ดันมีแฟนในละครหล่อขนาดนี้ใช่ไหมพี่เจี๊ยบ
เออ หล่อตัวจริงก็แบบน่ารักหล่อเสน่ห์มาเต็มจริงๆอ้อยสร้อยเนาะอ้อยสร้อย
โอ้โห เสียงเขาว่าหล่อนี่แบบว่ามันอยู่เย้ายวนมากเลยนะ <laughs> นะฮะเอาเป็นว่าคืนนี้เจอได้สองทุ่มครึ่งทางช่อง เจ็ด เอช ดี ที่สำคัญนะ
<laughs> ค่ะ
คืนนี้แบบว่าแอบมี drama เบาๆด้วยนะครับคุณผู้ชม
อ่าก็จบไปที่เขยบ้านไร่ สะใภ้ไฮโซแล้วเนาะ